สวัสดีค่ะ Sakorn Channel มาแล้วจ้า วันนี้มาทำฮอร์โมนไข่นะคะ ส่วนประกอบก็มีไข่4 ฟอง นมเปรี้ยว ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ที่มีจุลินทรีย์ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ผงชูรส เริ่มกันเลยค่ะ ต่อไปผงชูรสค่ะ ผงชูรส4 ช้อน ต่อไปน้ำตาลทรายแดงค่ะ น้ำตาลทรายแดงเราใช้8 ช้อนนะคะ ต่อไปนมเปรี้ยวค่ะ นมเปรี้ยว1 ขวดนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนผสมละลายเข้ากัน ประโยชน์ของฮอร์โมนนะคะ ก็จะช่วย บำรุงพืชผักสีเขียวนะคะ บำรุงรากใบ บำรุงดอกนะคะ ให้แข็งแรงนะคะ ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ เก็บไว้ได้นานเป็นปีนะคะ เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ คนเข้ากันเรียบร้อยนะคะ นี่เราก็จะมาใส่ขวดนะคะ ปิดฝา แล้วก็ จะ เขย่าอีกรอบค่ะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดีนะคะ เปิดฝาทุก4วันนะคะ เพื่อระบายแก๊สนะคะ ด้านใน ของขวดนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจ Sakorn Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ Sakorn Channel นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ